โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skyz Channel นะครับผมก็สำหรับในหัวข้อในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาแจก5 แอดออนสำหรับสายเอาชีวิตรอดเป็น part ที่ 11 กันแล้วนะครับผมใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าแอดออนจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปกันเลยเย้ โอเคครับผมสำหรับแอดออนอันดับที่ 1 ของเรานะครับผมมันมีชื่อว่า First Person 3D นั่นเองนะครับผมสังเกตนะครับผมว่าแขนข้างขวาของผมเนี่ยมันหายไปไหนนะครับผมนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับผมเมื่อทำการก้มแล้วเนี่ยเราสามารถเห็นมุมมองตัวละครของเราได้ด้วยนะในรูปแบบของมุมมองที่ 1 นั่นเองนะครับผมนี่สังเกตเลยนะว่าแบบเฮ้ยเห็นยันขาเห็นยันมือเลยนะครับผมเฮ้ยคือแบบสุดจริงๆนะครับผมแอดออนนี้ถือดาบ enchant ทีวิ่งทีเนี่ยเห็นยันทั้งดาบเห็นยันทั้งมือเราเลยนะโหโคตรสมจริงอะครับต่อมาก็คือธนูนะครับผมนี่ธนูก็จะมีแอนิเมชันเป็นของตัวเองนะครับผมดูดิเฮ้ยคือแบบสมจริงมากๆเลยนะโหเรียกว่าเล่นเกม FPS อะไรประมาณนี้เลยนะผมแล้วก็ในส่วนของโล่นะครับผมนี่เมื่อเราทำการใส่ไปข้างซ้ายแล้วครับผมนี่ก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะถือแบบสมจริงมากๆเลยนะแบบมันแปะแขนข้างซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะมีไอเทมบางประเภทนะผมที่มันไม่มีแอนิเมชันเป็นของตัวเองนะครับผมอย่างเช่นไอเทมต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลักแล้วก็ไอเทมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวบล็อกนะผมมันจะไม่มีแอนิเมชันนั่นเองนะครับผม มาแอดออนอันดับที่ 2 ของเราก็จะเป็นแอดออนที่จะเพิ่มในส่วนของระบบ 3D ไอเทมเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมโดยหลักๆเลยนะก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสัก 4 ประเภทนะครับผมที่เขาได้ทำการเปลี่ยน texture ให้มันดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสัก 4 ประเภทนั่นเองนะครับผมโทเทมเอยน้ำยานะครับผมน้ำยาขวดน้ำยา EXP น้ำยาดื่มได้น้ำยาปลาได้นะครับผมรวมถึง Ender Mong Ender Pearl Eye of Ender ด้วยนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายก็คือพลุนั่นเองนะครับผมก็ซึ่งอันแรกเนี่ยก็คือโทเทมนะครับผมแต่โทเทมเนี่ยเราไม่สามารถเห็นไอเทมที่มันอยู่ในมือเราได้นะก็ต้องเสียดายสุดๆเลยนะอันต่อมาก็คือขวดน้ำยานะครับผมนี่ก็จะเป็นขวดน้ำยาที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผม อย่างต่อมาก็คือขวดน้ำยา EXP ก็จะเหมือนแบบขวดน้ำยาเปล่าเลยนะแค่แบบมันมีแบบสีเหลืองๆเขียวๆด้วยนะครับผมนี่อันนี้นะครับผมนี่ก็คือ Eye of Ender เลยนะEye of Ender เนี่ยเห็นชัดมากเลยนะโอ้โหโคตรเรียวเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอันแน่ต้องบอกได้เลยว่าแอดออนอันดับที่ 3 ของเราเนี่ยใครพลาดไปแล้วพลาดไปเลยนะครับผมก็คือแอดออนที่จะเพิ่มในส่วนของระบบทำกับข้าวเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนี่ก็จะมีแบบเครื่องไม้เครื่องครัวเอาไว้ใช้ในการทำกับข้าวนั่นเองนะครับผมนี่ยังรวมถึงต้นอะไรเนี่ยน่าจะเป็นต้นที่เกี่ยวกับ การทำกับข้าวอะไรประมาณนี้เลยนะซึ่งไอเทมเนี่ยก็จะอยู่ในหน้า list นี้เลยนะครับผมนี่มีให้เลือกมากมายหลายชนิดมากๆเลยนะโอ้โห ใครนี่เป็นสายที่แบบชอบทำกับข้าวไว้เพื่อนเนี่ยอย่าลืมเลยนะ add-on นี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับผมดูดิผมจะยกตัวอย่างสั้นๆไอ้บล็อกพวกนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบล็อกที่มันเอาไว้สามารถเก็บพวกพืชผักได้นั่นเองนะครับผมนี่ก็ข้างหลังด้านหลังผมก็น่าจะเป็นพืชผักแหละ อย่างต่อมาก็คือที่เก็บนะครับผมนี่เราสามารถเก็บของได้ด้วยนะครับผมนี่อะไรประมาณนี้เลยนะเนี่ยนะสามารถเก็บได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เมนูต่างๆนานาเลยนะนี่สามารถวางได้ด้วยนะครับผมนี่แล้วก็มีในส่วนของเตาเผานะครับผมแล้วก็ในส่วนของกระทะนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้ไข่โดยการทอดได้ไหมไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็คือหม้อต้มนะซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยให้ไปดูเอาเองนะผมว่ามันใช้งานยังไงผมก็ไม่น่ารู้เหมือนกันเยอะนะครับก็วิธีการสับเนื้อนะครับผมที่ผมรู้เลยนะมันต้องใช้ในส่วนของเขียงในการใช้นะครับผมนี่ก็วางเขียงไปเลยแล้วก็ตามด้วยเนื้อนะครับผมก็ทำการคลิกค้างมันไปเลยที่เขียงนะครับผม มันก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็เอามีดมาตัดนะครับผมนี่มีดก็คลิกค้างเหมือนกันเลยนะ นี่เราก็จะได้เนื้อที่แบบตัดมาแล้วนะครับโอเคครับผมสำหรับ add-on อันดับที่ 4 ของเรานะครับผมมันก็จะเพิ่มในส่วนของบูมเมอแรงเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนี่หลักๆเลยนะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสัก 4 ประเภทย่อยๆเลยนะโดยแต่ละประเภทเนี่ยก็แบ่งตามแร่ได้เลยนะก็เหมือนกับแร่ในเกม Minecraft นั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือบูมเมอแรงแบบปกติเลยนะเมื่อทำการแบบคลิกค้างไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำการ cooldown นะครับผมนี่สังเกตนะผมว่าปาแล้วเนี่ยมันจะทำการกลับมาให้เราเลยนะข้อดีของบูมเมอแรงนะครับผมโดยทุกๆอันเนี่ยมันสามารถเก็บไอเทมให้เราได้อัตโนมัติเลยนะค่าไอเทมของเราเนี่ยหล่นหรือหายนะครับผมก็ทำการปา บูมเมอแรงมาที่ไอเทมได้เลยนะนี่มันก็จะทำการเก็บให้เราด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะมาคือบูมเมอแรงไฟนะครับผมนี่บูมเมอแรงไฟเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าปาทีเนี่ยติดไฟเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะคือแบบเจ๋งโคตรๆเลยนะเดี๋ยวไหนดูกับต้นไม้นะครับผมดีเผาไม้ทีเดียวแบบไม้หายไปทั้งต้นเลยโอ้โหกบป่าไม้อยู่ไหนเนี่ยต่อมาก็คือบูมเมอแรง stinging นะครับผมก็จะเป็นบูมเมอแรงที่แบบทำมาจาก amethyst นั่นเองนะครับผมนี่เมื่อทำการ ใช้แล้วเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกที่แบบออร่าสีม่วงออกมาแล้วก็ทำการแบบพุ่งใส่ศัตรูให้กระเด็นออกไปเลยนะนี่เป็นการแบบการพุ่งนั่นเองนะครับผมนี่ดูตัวละครผมดิเฮ้ยพุ่งไม่หยุดเลยอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวไปดู add-on ต่อไปกันเลยดีกว่านะโอเคครับผมสำหรับ add-on อันดับที่ 5 ของเรานะครับผมก็จะเป็น add-on ที่จะเพิ่มในส่วนของดอกไม้เข้าไปอยู่ในเกม Minecraft แบบหลากหลายชนิดมากๆเลยนะคือแบบก็แล้วก็หลากหลายจริงๆอ่ะดูดิดูข้างล่างผมดิคือแบบเยอะมากๆเลยอ่ะโอ้โหเยอะเกินจริงนะครับผมนี่สามารถเอาไปดับตกแต่งเครื่องใช้เครื่องครัวในบ้านได้ด้วยนะครับผม ก็หลักๆเลยนะเดี๋ยวผมจะรีวิวในส่วนของเจ้าตัวดอกไม้ที่มันอยู่เป็นพุ่มๆนี้นะที่มันมีความยาวที่แบบสูงกว่าตัวเรานะครับผมนี่ก็จะแบบปกบังได้ดีเลยนะก็อันต่อมาก็คือในส่วนของบาเรลนะครับผมก็จะเป็นแบบ ดอกไม้มีพิษนะครับผมเมื่อทำการเข้าไปแล้วเนี่ยสังเกตนะผมว่าตัวละครของเราเนี่ยจะทำการติด slow แล้วก็ติดพิษด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบแย่มากๆเลยนะโอ้โหแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร ดอกไม้อะไรเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายชนิดมากเลยนะ ก็จะมีแบบดอกไม้ที่ใส่กระถางได้ด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะก็ในส่วนของเจ้าตัวแคคตัสนะครับผมเล็กนะครับผมนี่มันก็จะทำการติดพิษให้เราด้วยนะครับผมเมื่อเราทำการเข้าไปใกล้มันด้วยนั่นด้วยนะโอ้โหโคตรโกงเลยอะ่ะจะมีดอกไม้บางประเภทนะผมซึ่งเราสามารถได้ buff regeneration จากมันด้วยนะผมนั่นก็คือเจ้าตัว Yellow Delivery นะครับผมเราต้องใช้ในส่วนของผึ้งนะครับผมทำการแบบให้มันผสมพันธุ์กันนะครับผมนี่มันจะมาตอมในส่วนของเจ้าตัวดอกไม้เจ้าตัวนี้นะครับผมนี่แล้วมันก็จะมอบน้ำยาเอฟเฟกต์ให้กับเรานะครับผมก็รอมันสักครู่นะครับผม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงไว้เท่านี้แหละครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม peace อ้าวกด sub ให้ผมด้วยนะโอ้โหจะร้องไห้เออ